สวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะในก้าครับ ในรายการ TNT Gamer Channel นะครับวันนี้ก็อยู่กันในช่วงรีวิวมอดครับด้านหลังผมก็จะเป็น
ก้าเบาๆหน่อยดูหนังอยู่
นี่นะครับ เป็นเซรุ่มถุย เป็นนี่ครับ เป็นไข่มังกรก็รีวิวไข่มังกรครับ นี่ครับก็จะเป็นแบบนี้ ท่านผู้ชมอาจจะงงทำอะไรได้วะประดับบ้านเหรอไม่ใช่ประดับบ้านนะ มันต้องเป็นแบบนี้ เบาๆ โอเค มันจะเป็นแบบนี้ของก็จะอยู่ในนี้ครับเป็นตัวปล่อยไข่มังกรนี่อย่างเช่นผมเอาไดมอนด์มา ปั๊บปั๊บ แล้วเราก็จะรอสักพัก ของที่มันใช้ในการ ให้มังกรกำเนิดได้ก็มีไม่มากครับ นี่มันจะเป็นแบบนี้นี่เป็นไงล่ะ นี่มันก็จะมีมังกร แล้วเรามีบล็อกนี้ ท่านผู้ชมต้องไปลองเอาเองผมไม่อยากลองให้ท่านผู้ชม มาก โอเค โอ้ย นี่ครับก็จะมีบล็อกไอ้นี่ นี่ แล้วเป็นแบบนี้ แล้วถ้าเกิดอยากให้โตฮะ มันสามารถขีดได้ ให้เราเอาของที่เราให้ทำให้มันกำเนิดอะกดย้ำไปเรื่อยๆย้ำไปด้วย ย้ำไปเรื่อยๆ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 ย้ำไปนี่ครับมันก็จะโตแล้วมันก็จะเป็นมังกร เป็นไงล่ะ ท่านผู้ชมอาจจะเห็นมันเลาะดินนะ เดี๋ยวผมเอาขึ้นโชว์ ขึ้นไปแล้ว ขึ้นได้ไกลมากครับนี่มันก็จะเป็นมังกรแบบนี้ เทพเวอร์ ใครอยากเล่นมอดนี้เดี๋ยวผมทิ้งไว้ด้านล่างนะครับ มันเป็นมอดตัวเดียวโดดๆเลย <coughs> ก็เจ็บคอใครมีวิธีแก้เจ็บคอก็บอกกันบ้างนะครับ โอเคมันก็จะเป็นแบบนี้ถ้าเกิดเราจะลงให้เรากดกระโดด กระโดดซะ ถ้าเกิด เวลามันถูกตีมันจะได้ยินเสียงแบบนี้ครับเดี๋ยวเปิดเสียงให้ โอเคครับ มันก็จะเป็นเสียงอิดอิดอิดโอเค เวลาลงกระโดดปั๊บ มันจะอยู่เฉย มันอึดมากเลยครับ มันโดนดาบเดมอนตีอะ ปกติ อะไรโดนมันก็ต้องตายง่ายๆใช่ไหม ดู แล้วผมจะมาโชว์ ทุกตัวมันโคตรอึดอะ เอาจริง ดู ใครไม่เชื่อ ลองมาพิสูจน์รีเทิร์น ถุย <coughs> ตัวยาวมากเลยครับ ไม่รู้จะยาวไปถึงไหน อยากคิดเลยครับ ยาวครับ จะเดินหนีไปไหน วางระเบิดดักหน้าไม่ให้หมดเลย ยืนหนีตลอดเลย นี่เดี๋ยวโชว์ เดี๋ยวคนนี้เขาโชว์ เดี๋ยวดูมึงก็ <coughs> ปุ้ง <coughs> ดูครับ ยังไม่ตายครับ โดนระเบิด ไงล่ะ ยังไม่ตายเถิดปะล่ะครับ ถ้าเกิดมันอาจจะแหลกได้ นะ ปุ่ม โอเค ตายยัง ไม่ตาย <coughs> โอเคครับ เราก็จะมาสอนลงกันเลย ก็ดูความยาวของคลิปก่อน โอเค มาสอนลงกันเลยครับ อันนี้มันก็ยังมีทรัพยากรอีกมากที่ทำให้มัน <coughs> ไอตลอด ให้มันเป็นมังกร แต่ไม่อยากรีวิวว่า ไฟล์มันจะชื่อไฟล์นี้ครับ นี่ไฟล์มัน จะเป็นไฟล์นี้ครับ MOBPKG ครับ แป๊บ โอเคครับ มันจะเป็นไฟล์แบบนี้ คุณก็ลงง่ายๆ คุณกดคำบอกให้เชื่อไป เนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้ แต่แบบยังไม่มี มันปิดใช่ไหมครับ มันจะปิด แบบนี้ให้คุณเปิดตรงนี้ แล้วกดตรงนี้ กดตรงนี้ กดนี่ กดตรงดาวน์โหลด มันจะมีไฟล์มันนี้อยู่ กด โอเคครับแค่นี้ก็เล่นได้แล้ว มัดลงง่ายๆ <coughs> เจ็บคอแสบ ก็คงไม่แคสเกมนานหน่อย เพราะเจ็บคอแล้ว โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์และกด subscribe ครับบาย